มาครับผมมาพบกับครัวหลวงกุ๊กอีกแล้ววันนี้กับเมนูแกงทุยทีหมูส้มท้อนครับผม ร้อยหลาวมือนี้ มามามาครับผมกินข้าวกัน มาครับว่านเจี๊ยบลาว ตั้งหม้อใส่น้ำทีไปเลยครับผมวันนี้ชายเป็นกะทิกล่องลาวดิ แล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึงครับผม น้ำทีเดือดก็ใส่เครื่องแกงไปเลยครับผม เครื่องแกงกะปิ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม เคล้าให้เข้ากันเลยครับผมแล้วก็ใส่หมูไปเลยครับผม ใส่หมูไปคลุก กับเครื่องแกง เติมน้ำไปเลยครับผมวันนี้ใช้กะทิกล่อง แล้วก็ใส่ลูกท้อนไปเลยครับผม กันครับผมน้ำปลา ใส่เม็ดขวดไปเลย ซีอิ๊วขาว รสดี ผงนัว น้ำตาล คนให้เข้ากันแล้วก็ชิมครับ
อืมจิ้มนะเลย
ขาดเกลือนิดนึง อุ๊ย ชิมอีกรอบนะครับ ได้แล้วครับผม ผมตบท้ายด้วยเบรกรูดต้มหอมครับผม มาครับมากินข้าวกันว่านเจี๊ยบเราครับผม